สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องวิถี อิสานอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายตุ่มพาลุยลุยทุกหมายจะพาไปขุดมันแซงค่ะ ตามยายตุ่มมานะคะ
เข้าไปข้างในจะมีเพื่อนหรือเปล่าเนาะ
ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนมาก่อนเราหรือเปล่านะคะ วันนี้
เราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ
วันนี้มากับลูกสาวสองคนค่ะ
มาหาเพื่อนเอาข้างหน้าค่ะวันนี้
ดูจะมีเพื่อนมาก่อนเราหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ ว่าจะมีเพื่อนมาก่อนเราหรือเปล่า เจอกันในคลิป
ไปนะคะนำเหงาไปเรื่อยๆนะคะ นี่แหละค่ะกลมันแซงก็จะนำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ สาวสาวไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> วันนี้นะหนูบอกว่าโล500ก็ไม่ขายนะคะวันนี้ <laughs> มาหากิน ช่วงที่
ได้อีกหัวหนึ่งตัวนี้
ดินกำลังแล้งค่ะ <laughs> อันนี้เป็นความใจรักของพวกเราเองนับไปเด้อค่ะเอาไว้บ่ขาขา
ถามหมดแต่ขาออก
<laughs>
ถามหมดแต่ขาไว้ขาอยู่อยู่นี่ละ
จะเป็นการกลนะคะ น้ำแหนงนี่ไปนะคะน้ำไปเรื่อยๆว่าหันนี่ก็ได้หนึ่งอัน
พี่มานางทั้งผีเมื่อตากล้อง ขามขาแม่มันจะเห็นจริง เห็นชัดเห็นมัน นี่นายนึง
จ้ะ
ทายเพื่อนมึงเห็นมันนี่
นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะเห็นหัวมันบ่ค่ะ อ้อมต้นไม้ อ้อมไปเรื่อยๆนะคะ นึกว่ามันสิล้อมต้นไม้ขาย เป็นหลุมเป็นหลุม นั่งไปนั่งมาน้ำมันอหย่างก็ น้ำคัดเข้ากับปักดาก
ทดสอบ
ผู้ไทย โอ
จะหัวใหญ่อ้ยู่
หมานๆเนี่ยเด้อปูเอ้ย
มันอันนี้ ไปรับมาขายทำไม เอาน้ำมันกินมัดแม่นบ่ มันมีโอกาสได้ไปท่วงปุ๋ยจังสิเนาะ
เพิ่นก็
บิวนี่เสียงบ่
ได้ยินจ้ะโอ้
วันนี้ มาขุดมันแซงค่ะ <laughs> เยอะ มาหลายคนค่ะเยอะ นู่นค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้นี่ป้าพูนก็ได้เยอะป้าพูนได้แล้ว2 กิโล นี่ตะกอนกำลังได้ตะกอนจะสับหมุนหลายหัวหมุนไอ้แงะเลย <laughs> ดีนะคะวันนี้มาขุดมันดินก็ไม่ค่อยจะแข็งเท่าไหร่ กำลังดี มีแต่คนได้เยอะๆค่ะแต่ละคนได้2 โล 3 โล เยอะมากเลย <laughs> ส่งให้ลูก ช่อง YouTube
ดังแค่ละมีไหมเจ้า
นี่ค่ะตะกร้านี้ได้เต็มตะกร้าแล้วนี่
ลงไปเลยเนื้อ
เยอะมากเลย
มากับแม่
ดูป้าสีพบหัวใหญ่ๆป้าสีฟันเอาขวานฟัน <laughs>
ดังแค่ละมีสี
โอ้โห สุดยอด ได้เยอะ ละเอียดก็ได้เยอะ จ๊ะเอ๋ <laughs> ป้าแวบอกว่าไม่ให้ถ่ายป้าแวบอกยังไม่ได้เยอะ โอ้ยไม่อายหรอกค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ยายตุ่มก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายตุ่มนำเด้อจ้าเพื่อที่ยายตุ่มสิมี กำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ